สวัสดีครับ Gun Grand Family ครับ วันนี้เพื่อนจะมาเล่นว่าวกันค่ะ ไปเล่นด้วยกันนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นไปกินหมูกระทะกันก่อนครับ Let's go เราแบบนี้น่าจะไปเล่นว่าวนะครับทุกคน เดี๋ยวกิน อะไรอะ อะไรอะกินหมูกระทะก่อนครับ
มื้อบ่ายค่ะทุกคน
กินหมูกระทะเสร็จแล้วค่ะทุกคน ไปเล่นกันเลย
A few moments later.
นี่ก็มาเล่นว่าวสัญลักษณ์ธงชาติไทยกับธงชาติเกาหลีนะคะทุกคน น้องก็ทำหน้าที่วิ่งค่ะ ลูกอยากมาเล่นนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็เลยพามาเล่นที่ Airplane Park นะคะ พอดีก็ซื้อจากเทศกาลว่าวนานาชาตินะคะ
อ้าว กระตุกเชือกค่ะลูกกระตุกเชือกเลย กระตุกขึ้น โอ้โห หล่นเลย
ว่าวน้องกันโคตรสุดยอด
ว่าวสัญลักษณ์ธงชาติไทยยังไม่ร่วงเลยนะคะ
ขอหนูล่วงอ่ะ
เดี๋ยววิ่งใหม่ค่ะ กันครับ มากระตุกเชือกครับ แม่จะถ่ายคลิปครับ
มาแล้วครับ
เอามา
มันไม่ตกหรอกครับ
ถ้าเรากระตุกเชือก
ถ้าเรากระตุกเชือก
ไอ้ยะจะพูดตามแม่ทำไมเนี่ย
แม่ว่าหนูจะรั่วอีกแล้ว
เหมือนจะหล่น เกาหลีน่าจะ ที่เกาหลี ที่เกาหลีเต้นเก่งเริงระบำว้ายหล่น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 
ว่าวน้องแกรนหล่นอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววิ่งใหม่ค่ะ
พอหนูกระตุกเชือกแล้วมันเหมือนจะหล่นนะ
ว่าวลูกสาวโหม่งโลกอีกแล้วค่ะทุกคน
เมื่อกี้
ว่าวของน้องกันเก่งสุดๆเลยค่ะแม่
อืม
5 ชั่วโมง
5 ชั่วโมงผ่านไป
น้องกันก็ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ จับเชือกเฉยๆน่าจะติดลมบนแล้วครับ
อืม
ปีต่อไป ไปต่างโลก น้องแกช่วยกระตุกเชือกให้กันค่ะทุกคน
เพราะว่าน้องกันเมื่อยแล้ว เป็นไงบ้างคะน้องแกน
โอเคมากเลยค่ะ คลิปนี้พอแค่นี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は。
บรรยากาศยามเย็น Airplane Park โคราชค่ะทุกคน ขอบคุณที่สละเวลาชมคลิปค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ